สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการปอกส้มแมนดารินแบบง่ายๆนะคะ เวลาที่เราซื้อส้มแมนดารินมา เราสามารถปอกได้หลายวิธี แต่คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีปอกแบบง่ายๆ แล้วก็ดูน่ากินด้วยค่ะ เราจะเริ่มต้นจากการปาดส่วนหัวก่อนนะคะ หลังจากปาดส่วนหัวแล้วก็มาปาดส่วนท้ายนะคะ ปาดหัวปาดท้าย แล้วก็ผ่าครึ่งค่ะ พอผ่าครึ่งเสร็จแล้วเนี่ย เราจะเห็นตรงแกนกลางนะคะ ให้เอามีดเนี่ยบากตรงแกนกลางออกค่ะ เวลาที่เราบากเอาแกนกลางออกอย่างนี้นะคะ เวลาจัดใส่จานก็จะดูน่ากินแล้วก็กินอร่อยด้วยค่ะ บากแกนกลางออกไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ผ่าส้มออกเป็นสี่ส่วนค่ะ ซีกละสี่ส่วนนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครชอบชิ้นใหญ่ๆ อาจจะแบ่งเป็นสามส่วนก็ย่อมได้ค่ะ เสร็จแล้วก็กรีดเอาเปลือกออกค่ะ ถ้าหากว่าไปเห็นเป็นใยส้มบางๆขาวๆอย่างนี้อยู่ก็ลอกออกไปเลยค่ะ นำเม็ดออกด้วยนะคะ การปอกแบบนี้จะทำให้ปอกง่ายรวดเร็ว แล้วก็น่ากินด้วยค่ะ เราก็ทำแบบนี้กับทุกกลีบนะคะ ส้มแมนดารินสุกเนี่ยเนื้อจะฉ่ำ กินแล้วชื่นใจมากๆเลย และเม็ดก็น้อยด้วยค่ะ ปาดหัว ปาดท้าย ผ่าครึ่ง บากเอาแกนกลางออก ตัดเป็นชิ้นๆทำแบบนี้ทั้งสองซีก แล้วก็กรีดเอาเปลือกออกค่ะ จัดเรียงใส่จานพร้อมรับประทานได้เลย นั่นก็เป็นวิธีการปอกส้มแมนดารินที่ง่ายแล้วก็ดูน่ากินด้วยนะคะ นำมาแบ่งปันกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ